วัยรุ่นนะครับเป็นวัยที่ ต้องการพลังงานจากอาหารเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ายังต้องใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับและการพัฒนาระบบต่างๆในร่างกายให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ยนะครับวัยรุ่นวัยที่มีกิจกรรมนอกบ้านเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาหรือว่ากิจกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นความต้องการสารอาหารของในวัยรุ่นเนี่ยก็จะมากค่อนข้างสูงสักหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถามว่าสารอาหารอะไรที่มีความสำคัญที่สุดที่จะต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับวัยรุ่นก็คงต้องการสารอาหารทุกอย่างนะครับในปริมาณที่พอเหมาะนะครับโดยเฉพาะโปรตีนนะครับซึ่งจะใช้ในการสร้างการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นมวลกล้ามเนื้อสำหรับวัยรุ่นชายนะครับหรือว่าถ้าเป็นวัยรุ่นผู้หญิงก็อาจจะมีนอกจากสารอาหารหลักโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันแล้วเนี่ยก็จะมีพวกแร่ธาตุและวิตามินบางตัวนะครับโดยเฉพาะธาตุเหล็กและแคลเซียมนะครับสำหรับน้องๆผู้หญิงนะครับซึ่งจะสูญเสียธาตุเหล็กในช่วงที่มีประจำเดือนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องการธาตุเหล็กเนี่ยเข้าไปทดแทนจากอาหารนะครับรวมถึงแคลเซียมจากนมอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการรับประทานทุกอย่างนะครับให้หลากหลายแล้วก็ให้ครบ5หมู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับไม่น้อยไปไม่มากไปวัยรุ่นเนี่ยก็จะชอบทานขนมเป็นพิเศษนะครับพวกหวานๆมันๆเนี่ยครับก็จะอาจจะทำให้น้ำหนักเกินได้นะครับก็ให้ระวังควบคุมการบริโภคพวกนี้แทนที่จะอดข้าวนะครับก็ให้อดขนมแทนนะครับถ้ากลัวอ้วนหรือว่าออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับก็จะช่วยให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้นะครับทีนี้ถ้าเรามาดูว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยนะครับที่เราจะได้สารอาหารเนี่ยควรจะต้องรับประทานอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็อย่างโปรตีนนะครับทราบกันดีว่าต้องมาจากเนื้อสัตว์นะครับโปรตีนจากเนื้อสัตว์เป็นโปรตีนคุณภาพดีนะครับก็จะได้รับกรดอะมิโนครบทุกชนิดที่ร่างกายต้องการนะครับก็จะเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดีกว่าโปรตีนพืชนะครับก็รับประทานเนื้อสัตว์นะครับ โดยเฉพาะให้เลือกเนื้อที่ไม่ติดมันนะครับก็จะช่วยให้เราควบคุมปริมาณพลังงานที่กินเข้าไปได้ดีขึ้นนะครับในด้านเรื่องคาร์โบไฮเดรตนะครับจริงๆแล้วคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมาได้หลายอย่างมีจากแป้งแล้วก็น้ำตาลนะครับแต่ว่า ในวัยรุ่นเนี่ย ก็ควรจะควบคุมการบริโภคน้ำตาลนิดนึงนะครับเพื่อจะช่วยให้ควบคุมน้ำหนักตัวได้นะครับจริงๆแล้วเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่ควรจะกินน้ำตาลเกิน 5-6 ช้อนนะครับแต่ว่าอย่างที่ทราบกันเนี่ยในผลิตภัณฑ์พวกเครื่องดื่มหวานๆทั้งหลายเนี่ยก็1แก้วหรือ1ขวดเนี่ยก็จะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ10ช้อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็การลดปริมาณตรงนี้ลงเนี่ยก็จะช่วยให้เรามีสุขภาพดีขึ้นนะครับ โดยคาร์โบไฮเดรตเนี่ยข้าวก็จะเป็นแหล่งหลักของคาร์โบไฮเดรตที่คนไทยกินนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นข้าวขาวเนี่ยเขาจะเรียกเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยได้ดีหมายความว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยระดับน้ำตาลจะสูงขึ้นเร็วนะครับก็จะหิวจะอิ่มเร็วแล้วก็หิวเร็วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อจะให้อยู่ท้องนานขึ้นโดยที่ไม่ต้องกินมากก็ให้กินข้าวกล้องนะครับหรือว่าพวกขนมปังโฮลวีตเนี่ยครับก็จะทำให้มันอยู่ท้องมากขึ้นนะครับ ในไขมันนะครับก็เลือกรับประทานไขมันไม่อิ่มตัวนะครับก็คือพวกน้ำมันพืชที่มาจากพืชนะครับที่ไม่ใช่เป็นไขมันสัตว์นะครับแล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุต่างๆส่วนใหญ่ก็จะได้จากการกินผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์อยู่แล้วนะครับนักโภชนาการเนี่ยเราแนะนำว่าวันหนึ่งเนี่ยควรจะกินผักและผลไม้รวมกันให้ได้อย่างน้อย 300-400 กรัม ผักผลไม้เนี่ยไม่ได้ให้แค่วิตามินและเกลือแร่อย่างที่เราทราบกันนะครับมันยังมีใยอาหารนะครับซึ่งช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ช่วยให้ระบบทางเดินอาหารของเราดีขึ้นนอกจากนี้ช่วยให้อยู่ท้องนะครับหมายความว่าเราก็จะอิ่มนานขึ้นก็จะกินน้อยลงได้ด้วยนะครับผักผลไม้เนี่ยก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับซึ่งทำให้เรามีสุขภาพดีแล้วก็ ช่วยป้องกันการเสื่อมเหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะช่วยตรงนี้ได้ด้วยนะครับ